สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องหุ้น Intuitive Surgical หรือ ISRG นะคะเอ่อเห็นว่าเป็นที่สนใจกันเยอะค่ะ เรามีข้อมูลจากบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลย ที่มองภาพรวมธุรกิจ ความแข็งแกร่ง แล้วก็เอ่อโอกาสโตยาวๆของเขา ดูเหมือนจะเป็นผู้นำตลาดแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ เป้าหมายวันนี้ก็คือกลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญมาดูกันค่ะ ว่าอะไรทำให้ ISRG เขาแข็งแกร่ง แล้วอนาคตมีอะไรน่าสนใจ หรือเออมีอะไรต้องระวังบ้าง เริ่มกันเลยนะคะ ตัวธุรกิจหลักๆของ ISRG คืออะไรคะ
ครับ ตัว ISRG เนี่ยหลักๆ เลยคือเขาเป็นคนคิดค้นแล้วก็เป็นผู้นำเรื่องเออระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่ชื่อดาวินชีครับ คงเคยได้ยินกันบ้าง ระบบนี้มันช่วยให้หมอผ่าตัดแบบแผลเล็กๆอะครับ minimally invasive surgery ได้แม่นยำขึ้นเยอะเลย
อ๋อ ค่ะ การผ่าตัดแผลเล็กนี่สำคัญนะคะ คนไข้ฟื้นตัวเร็ว
ใช่ครับ ข้อดีเลยคือเจ็บน้อย ฟื้นเร็วขึ้นมากครับ
แล้วรายได้หลักๆของเขาล่ะคะ มาจากไหน แค่ขายหุ่นยนต์อย่างเดียวหรือเปล่าคะ
เออไม่ใช่แค่ขายเครื่องครับ รายได้จริง ๆ มี สาม ส่วนหลักๆ เลย ส่วนแรกก็คือ ใช่ครับ ขายตัวระบบ Da Vinci อันนี้ก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ราคาต่อเครื่องก็เออสูงเหมือนกันครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านเหรียญ
โห ราคาแรงเหมือนกันนะคะ
ครับผม ส่วนที่ สอง ซึ่งจริง ๆ เป็นส่วนใหญ่สุดเลยนะ ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้มาจากพวกอุปกรณ์ เครื่องมือ วัสดุสิ้นเปลือง ที่ต้องใช้กับเครื่องดาวินชีทุกครั้งที่ผ่าตัด
อ๋อ พวกกรรไกรโพรบอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกนั้นแหละครับ คือใช้แล้วก็ต้องซื้อใหม่เรื่อยๆ อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่เรียกว่า รายได้ประจำหรือ recurring revenue
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ เหมือนเป็นรายได้ที่เข้ามาเรื่อย
ครับผม แล้วก็ส่วนสุดท้ายอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นพวกค่าบริการต่างๆ เช่น สัญญาดูแลซ่อมบำรุงเครื่อง การ training คน หรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ทำให้รวมๆแล้วเนี่ยรายได้เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นรายได้ประจำครับ ซึ่งมันมั่นคงมาก แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือ gross margin หรือกำไรขั้นต้น สูงมากครับ ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ๆ โอ้ รายได้ประจำเยอะขนาดนี้กำไรขั้นต้นก็ดีมากๆ นี่เองสินะคะ ที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง แล้วเอ่อทำไมเขาถึงมีส่วนแบ่งตลาดเยอะขนาดนั้นล่ะคะ ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แน่มีเครื่องติดตั้งไป แปดพัน กว่าเครื่องแล้ว มันเหมือนผูกขาดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า ความได้เปรียบทางการแข่งขัน หรือ moats ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของ ISRG เขามีหลายชั้นเลยครับ อย่างแรกเลยคือการเป็นเจ้าแรก first mover บวกกับเทคโนโลยีที่เขาพัฒนามาตลอด
อืม ค่ะ
อย่างที่สองนี่สำคัญมาก ๆ คือต้นทุนการเปลี่ยน หรือ high switching cost ครับ คือโรงพยาบาลเนี่ยพอลงทุนซื้อเครื่องดาวินชีแพง ๆ ไปแล้ว ฝึกหมอ ฝึกพยาบาลจนเก่งแล้วเนี่ย การจะเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่น มันเออมันไม่ง่ายเลยครับ ต้องลงทุนใหม่หมด ฝึกคนใหม่ ปรับกระบวนการใหม่หมดเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ ลงทุนไปเยอะแล้วจะเปลี่ยนก็เสียดายแย่เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องเออวัสดุสิ้นเปลืองที่ต้องซื้อซ้ำๆเนี่ย ก็เป็น moat อย่างหนึ่งนะครับ เรียกว่า consumable moat ทำให้รายได้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มี network effect อีก คือยิ่งมีโรงพยาบาลใช้เยอะ หมอที่ใช้ Da Vinci เป็นก็ยิ่งหางานง่าย โรงพยาบาลใหม่ๆ ก็อยากมีเครื่องนี้ไว้ดึงหมอเก่ง
อ๋อ เป็นเหมือนเครือข่ายเลยนะคะ
ๆ ครับ สุดท้ายก็คือการที่เขาได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ สำหรับการผ่าตัดหลายประเภทมากๆ มันก็เพิ่มความน่าเชื่อถือไปอีกครับ
ฟังดูเป็นกำแพงที่สูงมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ การที่โรงพยาบาลเปลี่ยนยากนี่คือจุดแข็งสำคัญเลยนะคะ แล้วพอมีฐานที่มั่นคงขนาดนี้ แนวโน้มการเติบโตในอนาคตล่ะคะ บทวิเคราะห์เขามองว่ามาจากไหนบ้าง
ครับ ปัจจัยโตก็มีหลายด้านเลยครับ หนึ่ง คือ Mega Trend สังคมสูงวัย อันนี้ชัดเจนคนอายุเยอะขึ้นต้องการการผ่าตัดมากขึ้น
ค่ะ อันนี้ทั่วโลกเลย
ครับผม สอง ก็คือความต้องการผ่าตัดแผลเล็ก หรือ minimally invasive surgery มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะเอ่อข้อดีมันชัดเจนกับคนไข้ สาม ก็คือตัวรายได้ประจำนี่แหละครับ มันก็จะโตตามจำนวนการผ่าตัดที่เพิ่มขึ้นเรื่อย
อืม ค่ะ
ๆ แล้วก็ สี่ คือ ISRG เขาก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ เขาพยายามขยายการใช้งานดาวินชีไปการผ่าตัดแบบใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นเอ่อผ่าตัดในช่องอก ผ่าตัดทั่วไป ระบบทางเดินปัสสาวะ นรีเวชลำไส้ใหญ่ แล้วก็ยังพัฒนาเครื่องรุ่นใหม่ออกมาด้วยครับ อย่าง Da Vinci เอส พี หรือ Ion Platform อันนี้ไว้ตรวจชิ้นเนื้อในปอด
โห มีโอกาสขยายไปได้อีกเยอะเลยนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ทุกการลงทุนก็ต้องดูความเสี่ยงด้วย บทวิเคราะห์ก็ชี้ให้ระวังเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ก็มีประเด็นที่ต้องจับตาดูอยู่ครับ อย่างแรกเลยคือราคาเครื่องที่มันสูง ก็อาจจะทำให้โรงพยาบาลเล็ก ๆ เข้าถึงยากหน่อย
ค่ะจริงด้วยค่ะ
สอง คือความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบหรือ regulatory risk อะครับ การจะขยายไปผ่าตัดแบบใหม่ ๆ เนี่ย มันต้องขออนุมัติจาก เอฟ ดี เอ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ซึ่งมันก็ใช้เวลาแล้วก็เอ่อไม่ใช่ว่าจะผ่านเสมอไป
อืม ใช่ค่ะ เรื่องกฎเกณฑ์นี่สำคัญ
ครับ สาม คือการแข่งขัน คือถึงแม้ตอนนี้ ISRG จะนำอยู่เยอะมาก ๆ นะครับ แต่ว่าบริษัทใหญ่อย่าง Medtronic หรือ Johnson Johnson หรือบริษัทอื่น ๆ ก็พยายามจะเข้ามาในตลาดนี้เหมือนกัน
เจ้าใหญ่ ๆ ก็เริ่มมาแล้วนะคะ
ครับผม ต้องจับตาดูครับ สุดท้ายก็ปัจจัยภายนอกครับ เช่น เศรษฐกิจไม่ดี หรือมีโรคระบาด ก็อาจจะกระทบจำนวนการผ่าตัดที่ไม่เร่งด่วน หรือ elective surgery ได้บ้างเป็นบางช่วงครับ
ค่ะ การแข่งขันจากเจ้าใหญ่ก็น่าสนใจนะคะ ถึงแม้ตอนนี้ moat จะยังแข็งแกร่งอยู่ สรุปแล้วจากภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งจุดแข็ง โอกาส ความเสี่ยง หุ้นแบบนี้น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนคะ
ครับ บทวิเคราะห์เขามองว่า ISRG เนี่ยน่าจะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวนะครับ ที่เน้นการเติบโตหรือ growth investor โดยเฉพาะคนที่สนใจลงทุนในธีม healthcare หรือสังคมสูงวัย คือด้วยโมเดลธุรกิจที่มีรายได้ประจำสูงกำไรดี มันก็มีลักษณะเป็นหุ้นเอ่อเชิงตั้งรับนิด ๆ ได้เหมือนกันนะครับ defensive growth
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากบริษัทเขาเอากำไรไปลงทุนต่อเพื่อโตต่อนะครับ เขาเลยไม่ได้จ่ายปันผล ดังนั้นก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่กับนักลงทุนที่เน้นรับเงินปันผล หรือ dividend investor ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ คือเป็นหุ้นโตที่ค่อนข้างมั่นคง แต่ก็ไม่ได้มีปันผลสรุปง่ายๆ ก็คือ ISRG เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมากๆ ในตลาดหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด มี moat ที่แข็งแรงโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนการเปลี่ยนกับรายได้ประจำ แล้วก็ยังมีโอกาสโตจากเทรนด์สุขภาพอีกเยอะเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีคำที่น่าสนใจคือ เขาเรียกว่าเป็น healthcare compounder ครับ คือเป็นธุรกิจสุขภาพที่มันเอ่อสามารถสร้างผลตอบแทนทบต้นได้ดีมาก ๆ ในระยะยาว เพราะว่า gross margin มันสูงมาก แล้วก็สร้างกระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow ได้ดีมาก ๆ ซึ่งเงินสดอิสระเนี่ยคือเงินสดที่เหลือจริง ๆ หลังหักค่าใช้จ่ายลงทุน แล้วก็เอาไปต่อยอดธุรกิจได้อีก
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ จากที่เมื่อกี้เราคุยกันว่า ISRG กำลังขยายไปสู่การผ่าตัดประเภทใหม่ ๆ เยอะเลย ลองคิดดูสิคะว่าการผ่าตัดในกลุ่มไหน อย่างเช่นเอ่อทรวงอกหรือทั่วไปหรือทางเดินปัสสาวะอะไรพวกนี้ค่ะ น่าจะมีศักยภาพกลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตลูกสำคัญที่สุดกับ ISRG ในอีกสัก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าค่ะ